เรื่องสถานการณ์น้ำน่าเป็นห่วงนะครับไปดูที่อ่างทองครับระทึกกันตั้งแต่ช่วงเช้าเพราะว่าน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาทะลุลอดใต้ถนนทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านเทศบาลต้องเร่งนำหินคลุกมาอุดรอยรั่ว ไปดูภาพนี้กันครับ วันก่อนก็เห็นภาพทะลักที่สิงห์บุรีมาก็น่ากังวลนะครับ แต่อย่างรอบนี้ครับมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยากัดเซาะถนนก่อนที่จะไหลลอดถนนกว้างประมาณหนึ่งเมตรทะลักเข้าท่วมพื้นที่หมู่หกรอยต่อหมู่หนึ่งตำบลจระเข้ร้องชัยโยนะครับใกล้กับตลาดบ้านมะขาม มวลน้ำก็เอ่อเข้าท่วมใต้ถุนบ้านของชาวบ้านมีรถยนต์ที่จอดอยู่ใต้ถุนสองคันเอ่อเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว เอาออกไม่ทันนะครับเนื่องจากไม่มีใครอยู่บ้าน กำนันตำบลจระเข้ร้องนายอดิศักดิ์งามรุ่งโรจน์บอกว่าได้เร่งระดมรถหกล้อรถบรรทุกสิบล้อขนหินคลุกเข้ามาเทเพื่อหยุดแรงน้ำอย่างเร่งด่วนหลายสิบคันพร้อมกับทำการบดอัดหยุดการรั่วซึมของมวลน้ำได้แล้วและช่วงนี้อยู่ระหว่างการเฝ้าระวัง ที่ชัยนาทครับพนังกั้นน้ำแตกหลายจุดที่ตำบลหาดอาสาอำเภอสัพพยา มวลน้ำมหาศาลก็ทะลักเข้าท่วมพื้นที่อย่างรวดเร็วล่าสุดระดับน้ำสูงเฉลี่ยสามสิบเซนติเมตรถึงสองเมตรในพื้นที่ลุ่มต่ำชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้ต้องอพยพมาอยู่บนคันคลองมหาราชกว่า หนึ่งพัน ครอบครัวและต้องใช้เรือในการเข้าออกบ้านเพื่อตรวจสอบดูแลทรัพย์สินส่วนชาวบ้านบางรายที่ยังคงอนุรักษ์การใช้เรือไม้อย่างที่เห็นตามภาพเนี่ยได้มีการนำเรือออกมาซ่อมแซมก่อนที่จะนำเรือออกไปใช้งาน คุณยายสะอาดวัยเก้าสิบสองปีบอกว่าการยาชันเรือจะใช้ส่วนประกอบสามอย่างก็คือผงชันปูนแดงและน้ำมันยางเอาสามอย่างมาคนให้เข้ากันและเอาไปยาตามร่องและรอยแตกของเรือทิ้งไว้ให้แห้งก่อนที่จะนำไปใช้งาน นี่คือความยากลำบากในช่วงนี้ครับ
สมัยก่อนเนี่ย หากินทาง ไอ้ หาปลานะ
ครับ
นะ ก็เลย หาปลาเป็นในพวกชาวประมงอะ
ครับ
แต่ ก็ต้องใช้เรือ
อืม
เรืออย่างนี้มั่งแล้วแต่เรือเหล็ก แบบ เป็นสังกะสีนะ
ครับ
ติดเครื่องใช้
อ๋อ
เนี่ยแบบนี้
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวนี้ก็แก่แล้วก็เลิกกัน
ครับอ๋อคือเมื่อก่อนนะคุณยายหาปลา
ไม่มี นะ
ก็เลยซ่อมเรือเป็น แสดงว่าวิชาที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลย